สบายดีป่าลุง มาพ้อกับช่องน้องแคน
หยังต่อ
มาถ่ายคลิปอยู่นาน้องแคนลุง
โอ้ย
ข้าวเริ่มออกแล้วป่าลุงเอ้ย
ข้าวเริ่มออกแล้ว ใส่มันสุกพอแฮง
นี่
ลูกผูไก่กินน่ะ สุดเหล่งเลย อ๋อ โตโพดโพว่าไก่กินข้าว มีไผอยู่นา โอ้ย ใส่เสื้อผ้าแม่ บ่ ใส่เสื้อผ้า เดี๋ยวนี้ มันจะได้บาด แคนมาตัวนี้นะ มานั่นอยู่ โอ้ย มันเฮ็ดหยังกัน ลงไป ย่างถ่ายไป เอาไป เดินดีๆ ว้าว พ่อ
น้องแคนก็มาถ่ายคลิปอยู่นาเลย มากับลุง
ดังๆ
มากับลุงบอย ลุงบอยก็มาถ่ายคลิปลุง โอเค โดนัท ย่าปะลุง ย่า ย่า เอาลง
ย่าปะลุง
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งตัวแมส
สบายดีป่ะลุง โดย เปิดเห็นลุงทางลง
ไก่
มีการน้องเคนมาหา น้องโดนัท
เมื่อวานนี้เพิ่นเอารถไปส่ง
ไพ่ไพ่ เออไอแคน แคน
เงียบจุดลูก สวัสดีป้าลุงน้องนั้น
งาปลาลุง งาปลาลุง
สวัสดีป้าลุงมาทุกคน
มาปะลุง สบายดีปะลุง
<coughs> นี่ก็น้องแคนก็มาเยี่ยมมายามร้านอีกแล้วกับลุง
ลุง สบายดีลุง
โดย น้องแม่ไปเอาควายก่อนไปควายสิไปกินข้าว ย่างผูกไว้แล้วเด้อ ผูกไว้ในห่มไม้นะ
เจ้าพัดไปโป
บ่ได้ปล่อยพ่อผูกเลย เห็นไหมลูกเทียงกะเคาะอีปะลุง ยับลุงมาเห็นแล้วนะ มานั่งน้ำพ่อ มาเห็นไหม ถือหญ้าไว้ถือหญ้าปะลุงเออ
งา
ถือหญ้า มาห้ามขี้เข่ากับยังลูก หึ
กินกับไข่
โดย ร้านกระต้มไข่สี่หน่วยถือพุละหน่วยปะลุง สู่เด็กๆเพิ่นกิน เอามาพี่จอกนะ โดนัท แคนได้คิดเข่าแล้วยัง โอ้ลูกหละ
กินแล้วลุงก็กินแล้ว
โดย เอาพ่อไหวก่อนพ่อไหวจอกก่อนเด้อ บกั้งบกั้งน้องนั้น ไปไหวเด้อ ไหวเด้อลอยเด้อ <coughs> ข้าวก็กำลังสุกปะลุง
ได้เกี่ยวเลย
สุกก็หลายแล้ว <coughs> เพราะว่าร้านก็ มันนี่ก็ออกมา แต่เช้าแน่ เพราะว่า การหมอเพิ่นก็ว่าสิมาถอดผายมายิบให้แม่น้องแคนปะลุง แล้วก็เลยมีใหญ่เพิ่นอยู่
ไม่ใหญ่มากเลย
ร้านก็ <coughs> ร้านก็ออกมา เบิ่งเขาแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายปะลุงซักเสื้อผ้าให้เพิ่นแล้ว เมียนนั้น <coughs> เสื้อผ้าให้เพิ่นแล้วแล้วก็ ร้านก็ออกมา ร้านก็ดีมุกดีใจหลายๆที่ปะลุงซอยร้านมา <coughs>
นี่กระจก
ทั้งลุงพร้อม ร้านก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อปะลุงที่ ช่วยเหลือร้านมาตลอดร้านก็ดีมกดีใจหลายๆก็สั่นร้านก็ จักสิไปเอาเงินในไสมาให้ค่าแพทย์ค่าหมอ ร้านผู้อยู่ทางนี้ก็ คิดบ่ออกบ่เข้าปะลุงก็บ่คิดบ่คันบ่คันว่าปะลุงสิช่วยร้านมา กระทั่งลุงบอยพร้อมเพิ่นก็ย้านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้กิน แนะนำเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นผู้ ลุงนี่ก็ดี ร้านก็ เว้าบ่เป็นปานใดปะลุง ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อปะลุงให้อยู่ดีมีแรงสาธุทางลุงพร้อมแล้วก็ลุงมีพร้อมเด้อปะลุง สาธุอยู่ดีมีแรง ออกมามื้อนี้ก็มีน้องนันโดนัทเพราะว่า
น้องแนน
น้องแนนคันสิปาให้เพิ่นอยู่บ้านก็ ย้านเพิ่นแล่น ตำแม่ <laughs> ย้านหยอกกันปะลุง
ยันเหลนเอาคุณทาง
โดย ก็
ป้าบ่ได้บ่
แม่เพิ่นก็ไข้แน่แล้วป้าน่ะบ่ได้ปะลุง เพราะว่าเพิ่นบ่ลง <coughs> เขาก็สุกหลายเติบแล้วปะลุงแต่คันแม่นว่าแดดก็บ่เฮิงก็คือสิได้เกี่ยวคันแม่นแดด
มาพี่ดูนัท
มันก็ลุงเพิ่นก็มาเยี่ยมมายาม เมื่อก่อนนี่ลุงก็เอาไข่มาให้ปะลุง ร้านก็
เอามาให้เบิดซองหรือบ่
โดยร้านก็ต้มสู่ลูกกินลุงเถือก็ขัวเอา ออกมานานก็ได้ โดนัทเอาไว้ลูกขัดเจาะนะ หลานก็ดีมกดีใจหลายๆปะลุง แต่ลุง <coughs> หลานว่าหาปลาอยากได้ปลาดุกไปฝากลุงก็บ่ได้ปะลุง โดยลูกละบ่ดื้อบ่ดื้อ เอาซะเอาลูกมา
อยากได้ขัดเจาะ สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงลูกละ เร็ว โดนัท ร้านกะห้องก็กินข้าวแล้วปะลุง นั่น <laughs> เห็นลูกหลาไว้ นั่นลุงสิหาย นะพี่ไว้ มาหลินให้
เออ พุ่นไปพุ่นจะมาเบิ่ง
มาพี่ลูกมานั่งเฮียงกันพี่โดนัท เอา นี่ มาพี่ไว้ลุงสิหายปุ๊ ร้านก็ดีมุกดีใจหลายๆปะลุงที่ว่า ข้าวน้ำซาปลากับปีนี้ก็คือสิ ก็ไข่แหน่ปะลุงเพราะว่า
ดีขึ้นกว่าเก่าว่าจัก
ปะลุงก็ซอยมาแล้วก็ลุกทั้งลุงพร้อมที่ออกความคิดเห็นในร้านให้พัฒนาตัวเอง ให้ชีวิตดีขึ้นอย่าเฮ็ดลูกละ
อุ้ย
<coughs> แล้วก็ยังให้ความทุกข์ยาก ร้านก็ ดีใจหลายๆเฮ็ดไปตามลุงออกแผนมาให้
โดนัทก็เอามือมาวางปะลุงเลย ขอโทษขออภัยหลายๆปะลุงเลย
ก็
โดนัทกับบูจักยังเอามือมาวางเกาะ
เห็นเขาในหน้าร้านก็ดีใจและปะลุงใกล้สิฮอดข้าวใหม่แล้ว เพราะว่า นั่งดีๆลูกบ่ดื้อบ่ดื้อปะลุงสิ
ปะลุงฮะไอ้ล่ะปะลุงบ่ซื้อขนมให้กินเด้อโดนัทกับนัน
ร้านก็ดีใจหลายๆโดย
นั่งอยู่ซื่อๆอย่าดื้อ
เขาก็งามอยู่ปะลุงแต่ว่าซุ่มดำน้ำลังน่ะก็กำลังมานปะลุง
ยังบ่ทันออก
ก็ตัวดำก่อน ออกลายแหละปะลุง
จะทำก่อนแล้วสิได้เกี่ยวก่อน
นั้น มาพี่ <coughs> บ่ดื้อบ่ดื้อลูกละ ยังบ่ได้แนวตอนลุง
ลุงก็มานำน้องแคนไปเลย
สบายดีปะลุงนะแม่แนว น้องร้านกินข้าวกับหยังลูก
สบายดีปะลุง
กินข้าวกับไข่
บอกปะลุงนะแม่ ฮะ
กินข้าวกับไข่
โดยสิ ร้านกินข้าวกับไข่ ไข่ลุงมาให้ มาฝากร้าน
เก็บ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งตะแม่เลย
นางตะแมบ
ร้านก็ออกมาเมื่อเช้านี่ก็โซ่รถขาดปะลุง เพราะว่าทางเปื้อนแห้ง โซ่รถขาดก็เลยสุกรถมาตั้งแต่ครึ่งเส้นทางพุ่นแหละ มาแล้วก็ ยังบ่ทันได้ต่อสัมปะลุงมาแล้ว ร้านก็ปล่อยงัวออกแล้วก็ไปเลี้ยงควาย
แล้วสิเมื่อได้บัดนี้
ร้านก็ว่าสิต่อ <coughs> ต่อโซ่แล้วก็ สวยๆจังหน่อยร้าน ตอนบ่ายร้านสิต่อโซ่แล้วก็มื้อปะลุง
เมื่อจะออกเบิ่ง
โดย
เมื่อแล้วก็ออกมาเพิ่น
โดย บ่ดื้อบ่ดื้อลูกหละ บ่ดื้อ เอาซะ เอาเร็วเร็ว ฮะ ต้องจ้องว่าเอา
อยากได้เจาะ
ยังได้จ้องปะลุง โดนัท โดย ควายเข้าขาด โดย จะบ่ได้ผูกคอมันไว้บ่ โดย โดย ควายก็เข้าขาดแล้วปะลุงตอนนี้
ว่าไม่ใหญ่
ควายแม่ใหญ่ปะลุง สบายดีปะลุง ก็สิได้ไป จนเข้าควายอีกปะลุง
ไปโลด
โดย ร้าน
มานั่ง
ไปคนเดียวปะลุง
พอได้ครับผูกไว้
ขอโทษเด้อ ให้ควายลูกไปกินข้าวเขาเจ้าปะลุง
เบิ่งมาเล่นมาเล่นมา มาเล่น
เพราะว่างัวเพิ่นก็ปล่อยขึ้นมาแล้วปะลุง ยังตรงแต่ง
สบายดีป่ะลุง
จะผูกไว้แล้วผูกอยู่ห่มบ่
ผูกไว้แล้ว
ผูกตองคอบ่
โดย
เอาคอนี่
เน้น
จะนอนพอจักสิไป
ในคันบจูงมาเถียง แล้วเขาก็จับเขามันเขาอยู่ๆแล้วเขาก็จับตองคอมันเลยก็ผูกไว้ให้อย่างเขาชน
บ่ดื้อเด้อนะ
เพิ่นคืออะไรคะเจ้างามแท้ จ่องไผ จ่องไอแคนบ่ จ่องไอแคนจะเอาจ่องไอแคน
น้องแคน หญ้าก็เต็มแล้ว เที่ยงก็รู้สึกว่าค่อยแห้งแล้วปลาลุงเฮือนหลาน
ฮ้อนนาลีฮ้อนแดดเด้
ค่อยจนว่า นั่งทั้งนี้ปรากฏว่า ทั้งนั้นเดืองขึ้นสูงเติบแล้วปลาลุงปีสิมานี่ยันล้านนั่น งัดคำสั่งขึ้นนั่นแหละ โอ้ยน้องสิตกลูกละโอ้ยอย่าพลาดอย่าพลาดโดนนะ
น้อง
ลง
จับเอา
นั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าพาก่อนเออเออเออ
แขนน้อง เออเจ้าลงก่อนน้องแน่นเอาน้องลงไปลินตารางแล้ว
เบิ่งเบิ่งงับไว้ซะก่อน มาแล้ว อ่ะลงลงลงอ่ะลงซะก่อน ปิ่นหลังลง
อืม
น้องโดนัทปะลุงเพิ่น ได้จ้อง <coughs> อยากดื้อ เพิ่นอยากลิ้น
จะไปหาไผ ลงโอ้ ลง ป้าป้าสิจับให้ลงอ่ะ อ่ะลง
สบายดีปะลุง
พี่บอก ลาเด้อป่าลุงฝากเบิ่งฝาก
โดย
สบายดีป่ะลุง
ส้มส่องน้องแคน ต่อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดีปะลุงขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อปะลุงอาสาธุให้อยู่ดีมีแรง
สบายดีป่ะลุง